สิบทับสองมึงไง
อันไหนก่อนดีวะ เอาไหนก่อนดีวะเอาสีน้ำหลอกก่อนก็ได้ พวกมึงอยู่คิวกันแล้วเหรอ
เนี่ยจบแล้วเดี๋ยวกลับคิว
เออ กูเอาแพนด้าหรือปลาวาฬเดียว
มาเลยอ่ะ
ปลาวาฬแล้วกัน ร้อยอาเป็ดขายร้อยห้าสิบกูก็ขายร้อยห้าสิบก็ได้อะ
อ่ะกูว่าอันเดียว ไถตังกูจังเลย ไอ้เป็ด
มึงรวยสุดอะ
วันไหนมึงจะไปตั้งร้านขายของบอกกูด้วยนะ ฝากเอาขนหมอยใบสันไปขายหน่อยเลย
ขายไม่ออกหรอกไอ้สัตว์แบบนั้นนะ
กูว่าขายนอกไม่น่าออก ฮะ
ขายไม่ออกเลยเว้ย
ใช่เหรอหมอยใบสันนะนะ
เออมันไม่มีใครอยากได้เหี้ย
มันต้องเอาไปทำอาวุธไม่ใช่เหรอเอ้ยทำชุดไม่ใช่เหรอ
ชุดตัวอะไรอ่ะ
อ่ะกูต้องซื้อร้อยห้าสิบผมไม่ได้อ่ะกูให้เลยอ่ะ ชุดไอ้นี่ไงเอ้าหมอยใบสันไม่เหรอ หมอยใบสันก็ทำชุดใบสันเนี่ยถูกป่ะ
ภาษาเขาใส่ชุดอะไรกับกูไม่ยังไม่รู้เลย
ชุดหกสิบเป็นชุดเหล็กอะ
ไม่ค่อยเห็นใส่ปะเพราะปกติภาษามันใส่ชุดอะไรกันวะ
ใช่
สร้างเลยสร้างเลย
มันไม่ใส่มาแรงกันแหละ ใครสร้างอะ
มึงอ่ะ
ไอคน
ไม่อยากสร้าง
ไอคนจะให้พาก็ไม่สร้างไอ้สัส
อ๋อแต่ มึงใช้ skill ไม่ได้มึงยังเจาะเกราะได้อยู่ปะไม่ได้อะ
ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย
แต่กูเจาะได้นะสมเด็จ
ใช่เหรอ
มัน passive
กูยังตีตูดได้อยู่นะเว้ย กูตีตูดได้อยู่ มันมีหลักสูตรไหมวะ
ไม่มี
มีวิธีเล่นไหมเนี่ยรอให้มึงตบนะได้ไหมวะ
กูตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หันมาหากู
เฮ้ยมันมึงใส่โล่ให้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ใส่มันเอฟเฟกต์อาวุธ เออเสือดำเกิดเสือดาวเกิดแล้วไอ้เหี้ย what the fuck
พอ passive มันยังติดได้อยู่เนี่ยกูก็ติด passive ของกูอยู่เหมือนกัน
พลาสติกมันคืออะไรอ่ะ
ตีแล้วจะทำให้ damage แรงขึ้น
โอ้ยโอ้ยหมากัด แมวเลยแมวกัดตีตูดแล้ว อ่ะกูล่อให้เหรอ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอให้แล้ว
เฮ้ย power เจ็ดด้วยโอ้โหเอ้ยโอ้โหอย่าตีกูไม่อย่าตายนะกูไม่อย่าตายนะกูไม่ห่วย สู้เขาเพื่อนๆลืมเออว่ะลืมกดยาเลย
เอาให้หน่อยเก้าสิบวิเจมส์ เฮ้ยทำไมมีน้ำแข็งอะไรด้วยเมื่อกี้อ๋อไอเจมส์มึงใส่เฉลียงได้นะ
เออ ใช่
ไปเอาจากไหนวะ
กูเห็นตร้านค้าขายห้าพันเอง
<laughs>
ทำเป็นตัวใหญ่เลย
ถ้ามึงขนาดนี้ทำไมตอนนั้นยังไม่ผ่านอีกวะ
ตอนนั้นกูยังไม่หกสิบเลยไอ้สัตว์เกาะกูชุดหกสิบด้วยโคตรโหดเลย
เออ ตอนนั้นเวลเวลห้าห้าเองวะ
defense แม่งอย่างหนาไม่ค่อยล้มแล้ว แต่มันจะเริ่มยากตรงเนี้ยแหละไอ้เหี้ยตรงเสือดาวอยู่หลายตัวแหละ
สามสิบวิรอแป๊บนึง เสือดาวใกล้ตายอยู่ตัวหนึ่งว่ะกูเห็นอยู่
สามสิบวิแล้วได้แล้ววะ
เฮ้ยอีกสามตัวก็จบแล้วจะปั๊มยาได้อีกหนึ่งขวด
จบแล้ว ไอ้เหี้ยเราไปรับพาผ่านเลยบอกว่าเป็ดไอ้เหี้ย
คือผ่านแล้วเหรอเนี่ย
คนละห้าคนละคนละเท่าไหร่ดีวะ
<laughs> แล้ว
คนละ ค่ายาแม่งพันหนึ่งอะไอ้เชี่ย
เออ มันประมาณสองขวด แต่ในกี้กูไม่ได้กดเลย
ก็มึงก็ถือว่าเป็นตัวฟรีไปตัวหนึ่งอ่ะก็คือคนที่ให้มาพาผ่านแกะก็น่าจะได้
กินข้าวอยู่มือไม่ว่าง
ไม่มีใครลองคิดเลยว่าถ้าแบบถ้าเราฆ่าบาก้ามันจะเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วพอมันออกมา
จะแพ้ก็ได้ไอ้เชี่ย
อาจจะขึ้นโบดัสมาอะไรเงี้ย
เอาแล้ว
เออไม่ฆ่าดีกว่าเฮียเดี๋ยวแม่งแพ้ไอ้เฮียขี้เกียจมาอีกรอบ
จะลองเหรอ เออ
เราต้องวนไปกี่นาทีวะเนี่ย
ไอ้กูว่าไม่น่าแพ้หรอกเว้ยไอ้เหี้ยมันเป็นแบบ
ห้านาทีมั้ง
ให้ตีได้เลยนะเว้ยไอ้สัตว์
ลองตีไหมเผื่อมันให้ drop เผื่อมัน drop อะไรมา
ถ้ามีอาวุธอะไรป่าวะ
มันไม่มีคนคิดจะตีกันจริงๆเหรอวะ
หกนาทีมั้งใช่ป่ะ
ไม่ห้าก็หกอ่ะจำไม่ได้ไอ้เฮียกูจะตายแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าตาย
แล้วกูวิ่งไวไอ้เฮีย
แป๊บนึงกับข้าใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแล้ว Bubble Shield แบ็คบัคนั่นนะไอ้สัตว์
ฆ่าปลาแล้วนะ เหี้ยปากกาตายไอ้สัตว์
Holy
เอ้ย
shit
ตายตายแล้ว
Holy shit Holy shit Holy shit
fail ตายแล้ว fail เฮ้ยทำไมอ่ะ
Holy shit
คืออะไรวะทำไมตายแล้ว fail อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นให้ตีได้มันก็ต้องไม่ควรจะเฟลวะไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นับบอกว่านับว่าพาผ่านป่าวะ
ไม่ผ่าน
เฮีย
ไม่แต่ถ้ามันแค่ห้าแค่แค่เราต้องรอถ้าอัลปาก้าออกมาแต่ว่าแค่ภายในห้านาทีหรือหกนาทีอย่างนี้ก็พอแล้วถูกปะ
เออ
ไม่มันต้องยี่สิบห้าตัวก่อนมันถึงจะออกมา
นึกว่าวิ่งวนอยู่เมื่อกี้
แสดงว่าแสดงว่าเขาไม่ต้องรีบตีก็ได้ใช่ปะเข้าใจ feeling แล้ว
ไม่มันถ้ามึงไม่รีบตีวิ่งวนไปเรื่อยมันจะหมดเวลาเลยก็คือ mission fail อยู่ดี
ใช่
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าถ้าเกิดอ่ะสมมติสมมติอัลปาก้าออกมาแต่ว่าหกนาทีภายในหกนาทีอ่ะก็ผ่านไหมถูกปะ
เออผ่าน
ใช่ปกติมันจะเป็นอย่างนั้นเลยเว้ยแต่ เมื่อกี้อยากรู้ไปหน่อย
เฮ้ย
เออเมื่อกี้อยากรู้อยากเห็นไปหน่อย
ถ้าอย่างนั้นก็ไหวแล้ว ไม่ต้องยาก็ได้นะ
เมื่อกี้อยากรู้อยากเห็นก็เลย
ไม่ยากก็เฮียแล้วกูกดไปสองขวดเมื่อกี้สมเจต
เออกดสองขวดเหมือนกัน
ไม่แต่กี้กูกูเลือดหมดเพราะกูรีบวิ่งเข้าไปซัดปะวะ กูวิ่งเข้าไปกลางดงแล้วตบแบบรัวๆเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ล่อล่อกันไปคนนึงล่อคนนึงตบ คนนึงตบคนนึงล่ออะไรวะ
มึงต้องคิดในมุมมองที่ตัวแกะด้วยไอ้เหี้ย มีแกะมาตัวหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์มันจะกลายเป็นตัวฟรีอะ
เนี่ยนะ เนี่ยตอนเนี้ยมันตามตูดกูกูก็อ่ะกูก็ล่อมึงก็ตบตบกันไป มันก็ต้องตายปะวะมันไม่เสียเลือดเลยเนี่ย เปลี่ยนเป้ายังไง
ไอ้ตัวนี้มันไม่เสียหรอกไอ้สัตว์ มันจะตายตรงเสือดำมาเลย
เดี๋ยวมันตี มันตีกูทีละเจ็ดเองไอ้เหี้ยดูดิ
เหรอ
มันจะตายตรงเสือดาวมาเลยเนี่ยแหละ
เดี๋ยวดำแม่งฟาดทีห้าสิบ
ล้มด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ เสือดาวตามใครวะตามกูอ่ะกูล่อเสือดาว เสือดาวมันคงไม่ปามีดสินะ อ่ะกูล่ออยู่ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย
สวัสดี
ดีจ้า
นายทำอะไรกันอยู่นะ
พาสมเจตผ่านสี่ทับสองอยู่
เฮ้ยโอ้โห แล้วกูล้มอีก
แมวจะตายแล้วกดยาด้วย
กดยา
เออ
พามันผ่านสี่ทับสองอยู่
กดไปแล้วกดแล้ว
ทำไมต้องสี่ทับสองอ่ะ
สิบ
เล่นตัวใหม่อ่ะ
สิบทับสอง
อ๋อสิบทับสอง
โอ้ยโอ้โห แล้วมันเปลี่ยนเป้าอย่างเร็วเลยเฮีย
ยากดก็กดไปกดได้ก็กด
เออ ไอ้เหี้ยกดไม่ได้ละ กูกดไป
เนี่ยคุณไม่ยอมกดยาใหญ่อีก
กดไปแล้วใหญ่ๆน่ะ
เอาเหรอ
แล้วก็โดนเสือป่าตบ
บอกไงว่าเหี้ยเสือซาแม่งโหดเลยสัส
ตูดไปเหี้ย เออกูเข้าใจ feeling แล้วว่ามันมันเหี้ยตรงไหน เนี่ยตอนแรกแม่งแบบคิดว่าตีหลังเว้ย คิดว่าตีหลังไปเรื่อยๆได้ ไอ้เหี้ยตีหลังทีนึงแม่งหันมา ห้าตัว บ้าบอ
แล้วมึงนักนึก feeling ที่เป็นพวกตุ่นหรือพวกกิ๊กอาเอ้ยหรือพวกแกะไอ้เหี้ยนั่นแหละ
หันมาห้าตัวกูหน้าสะบัดเลยเหี้ย แม่งเปลี่ยนเป้าอย่างเร็วเว้ย
เฮ้ย
คือมันมันเปลี่ยนเป้าตามคนล้มเหรอวะ
น่าจะเปลี่ยนตามคนทำ damage มั้งไม่รู้อันนี้กูไม่รู้เหมือนกัน
ใครล้มเปลี่ยนเป้าไอ้
ฝีมือเรืออย่าง
ที่เดี๋ยวดาวแม่งตามกูรัวๆเลย
เสือดาวไอตัว ตัวไหนวะ
ลีโอพาร์ดอะ
ตัวตัวเดียวกับไอ้นั่นเหรอตัวเดียวกับในหกทับสองเหรอ
ใช่ใช่ โหดนะเว้ยไอ้เหี้ย
มันอัปเกรดเหรอมันเป็นตัวอัปเกรดเหรอ
ไม่หรอกเพราะเราใช้ skill ไม่ได้
อ๋อโอเค มัน
เออนั่นแหละ
มันชาร์จไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยเลือดจะหมดอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
อีกสามสิบวิอ่ะรอไป
วิ่งวนไปเลยวิ่งวนไปเลยเริ่มจะหมดไม่ต้องเข้ามาตีเรา
กดยา
เดี๋ยวตาย
โอ้มึงอย่าปาอะไรมาโดนกูนะขอร้อง มึงอย่าปาอะไรมาโดนกูนะกูขอร้อง ห้ามเด็ดขาด ห้ามปาอะไรมาโดนกูเด็ดขาดเลยนะ เออ กูกินมาโยด้วยมา โอ้ยเอาอีกแล้วมึงอย่าหันมาตบกูรัวๆนะ ดีมาก
เหี้ยมันหันมากบกูแทนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไม่เอา
อีกสามตัวสมเจต ยี่สามแล้วอีกสองตัว
ได้ได้ ไม่มึงมึงล่อไหวปะล่ะตอนนึง
ได้เนี่ยอีกตัวเดียว
ถ้ากูตีถ้ากูตีตายให้หมดอ่ะเออ
เฮ้ยอีกตัวเดียวหาหา หาตัวเลือดน้อยแล้วมันวิ่งวนเฮ้ยเอาปากกาออกมาแล้ว
อีกตัวเดียวอีกตัวอีกตัวเดียว
นี่ไงวิ่งวน
ตายแล้วนี่
โอเคชนะแล้ว
ครบละยี่สิบหกตัวแล้ว
เราจะไม่ลองอะไรแปลกๆอะไรไอ้สัตว์
เราจะไม่ตีอัลปาก้าแล้วทำไมถึงตีอัลปาก้าแล้วตายวะ
กูจะรู้ไหมอะ
อัลปาก้าคืออะไรอ่ะ
ก็ไอ้เฮียนี่ไงที่มันวิ่งอยู่อะตีตายแล้วมัน mission fail
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรมันไม่ใช่คนที่มาฝึกเราเหรอวะ แล้วมันจะตบ
กูก็ไม่รู้อะ
มัน
เราไหมเนี่ย
มันมันตบเราเว้ย <laughs> มันควรจะเป็นคนที่มาช่วยเราสู้เว้ย
เออแล้วแล้วทำไมกูตบมันไม่ได้อ่ะ
มันควรเป็นคนที่มาช่วยเราสู้เดินเสกเดินมาไล่เราเฉยๆแล้วเราเราไปตีมันเราก็แพ้ได้เฮียอะไรก็ไม่รู้
ทำไมกูถึงตบมันไม่ได้ ไอ้เหี้ยเกมกะหรี่วะ
โอ้โหนาทีไอ้เหี้ย
กูชักอยาก ชักอยากฟังเนื้อเรื่องมาแล้วว่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกูถึงต้องมาฝึกวะ
เพื่อเตรียมสู้กับเทพเงาไง
ไม่ไม่อันนี้เหมือนมันผ่านเทพเงาแล้วเว้ย
เทพเงาบึ้มไปแล้ว
อันนี้มันสี่ทับสองอ่ะมันคือเหมือนแบบว่าหุ่นยนต์เป็นทางหุ่นยนต์แล้วอ่ะ
มันจะมีหุ่นยนต์แบบบุกเข้ามาไงนึกออกปะ
วอ
พวกเครื่องจักร มันก็เลยต้องเตรียมพร้อม
โอ้โห มีแต่หอกแล้วเต็มปาล์มเต็มไปหมดหอกหัวคุย จิ้ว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  เย้
<laughs> ให้นมขวดหนึ่งไอ้สัส
ดูได้น้ำดื่มน่ะ
ให้จิวสิบบาทไอ้เหี้ยต้องกลับกิวแล้วแบบโคตรแพง
โอ้